สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยู่กับเบส Nisha's Memoir อีกแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เรายังอยู่กับ Dior ค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้นะคะ แน่นอนว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ 5 เอ๊ะหรือคลิปที่ 6 นะของ Nisha's Memoir นะคะ เราก็เลยต้องย้อนกลับมาพูดถึงน้ำหอม เหมือนที่เราเคยประเดิมกันไปในคลิปแรกนะคะ แต่น้ำหอมที่เบสจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยค่ะ มันมีความพิเศษที่สูงมาก เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ออกมาเป็นรุ่น original แต่คนไม่จำ คนไม่รู้ ทุกคนไม่รู้ แฟนคลับไม่รู้นะคะ คุณผู้ชมเราก็เลยต้องมาพูดถึงน้ำหอมตัวนี้กันนะคะ กับ Miss Dior Eau de Toilette Original ค่ะ น้ำหอม Miss Dior นะคะ คุณผู้ชมเขามีต้นกำเนิดเนี่ย ครั้งแรกก็คือในปี 1947 ปีเดียวกับที่ห้องเสื้อ Dior นะคะ ปล่อย The New Look ออกมานะคะ เป็นลุคที่ตรึงโลก ที่ทุกคนรู้ ทุกคนเห็นปุ๊บก็รู้ว่านี่คือ Dior นะคะ เป็น signature ของห้องเสื้อ Dior มาแต่ไหนแต่ไรนะคะ โดยในปีเดียวกันเนี่ย มองเซียคริสเตียน Dior นะคะ ท่านอยากจะรังสรรค์น้ำหอม ขวดแรกกลิ่นแรกของแบรนด์ Dior นะคะ ก็เลยให้โจทย์กับสุคนธกรไปว่าเนี่ย ฉันอยากได้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นของความรัก คุณผู้ชม น้ำหอมที่เป็นกลิ่นของความรักอะเฮ้ยมันเป็นยังไงอะพอสุคนธกรนะคะ เขาได้รับโจทย์ไปนะคะ เขาก็ไปคิดค้นกลิ่นมาให้มองเซียได้ทดลองนะคะ จนสุดท้ายนะคะ ก็ออกมาเป็นน้ำหอม Miss Dior ตัวแรกนะคะ อย่างในภาพนี้นะคะ แต่น้ำหอมตัวที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ คุณผู้ชม ตัว Miss Dior Eau de Toilette Original นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเกิดเป็นงานปริ้นอ่ะก็นี่ก็คือ reissue ถ้าเกิดสมมุติเป็นหนังนี่คือการรีเมคอะคุณผู้ชม มันคือการที่สุคนธกรนะคะ คนปัจจุบันของแบรนด์ Dior นะคะ คุณฟองซัวเดอมาร์ชีนะคะ เขาได้นำส่วนผสมกลิ่นหลักๆ ที่อยู่ใน Miss Dior ตัว original นะคะ ดึงออกมาแล้วก็รังสรรค์ขึ้นมาเป็นน้ำหอม Miss Dior ตัวนี้นะคะ แล้วตัวเนี้ยก็เลยถูกยกเป็นเหมือนแบบตัว original แทนตัวเก่า เพราะว่าตัว original เก่าดั้งเดิมอ่ะคุณผู้ชมมันหาไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมมันแบบเป็นของ rare แบบ rare มากคุณผู้ชม คือถ้าเกิดใครรู้แหล่งซื้อที่ไหน หรือว่าที่ไหนยังมีให้ดมอะไรยังไงก็ บอกเบสด้วยนะคะ เพราะว่าเบสก็อยากดมมากจริงๆนะคะ ขวดของ Miss Dior นะคะ Eau de Toilette Original นะคะ ก็จะเป็นขวดทรงสูงแบบนี้นะคุณผู้ชม ที่ขวดเขานะคะก็จะมีการเจียเป็นลาย Houndstooth ที่เป็น signature ของห้องเสื้อ Dior มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย จะสังเกตว่าตัวฝาเนี่ยคุณผู้ชมปกติอะที่เราคุ้นเคยกัน Miss Dior มันจะมีโบใช่ไหมแต่รุ่นเนี้ยไม่มีโบนะคุณผู้ชมก็คือเป็นขวดแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ แต่คือมันเป็นขวดที่เขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์มีความ unique สูงมากนะคะ เพราะถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยไม่ต้องมีชื่อไม่ต้องมีสติกเกอร์ตรงนี้นะคุณผู้ชมไม่ต้องมีคำว่า CD ตรงนี้เลย ไม่ต้องมีลาย Houndstooth เลยเป็นขวดเปล่าๆเลยหรือแม้กระทั่งเป็นเงาของขวดเนี้ยใครดูใครก็รู้นะคะคุณผู้ชมว่าอันนี้คือ Miss Dior เนอะคุณผู้ชมรู้ที่มาของน้ำหอม Miss Dior ไหมคะว่าทำไมเขาถึงชื่อ Miss Dior น้ำหอม Miss Dior นะคะนอกจากจะเป็นการรังสรรค์ เป็นน้ำหอมขวดแรกของห้องเสื้อ Dior นะคะ หลังจากที่เขาได้กลิ่นมาแล้วเนี่ยมองเซียดมแล้วกลิ่นเนี้ยชอบกลิ่นนี้ดมแล้วนึกถึงความรักเนี่ยแต่น้ำหอมนี้ไม่มีชื่อนะคะคุณผู้ชมไม่เคยมีชื่อมาก่อน ถ้าเกิดเทียบอ่ะมันคล้ายๆกับ Chanel Number 5 เนอะอะไรที่พอมันใช่กับเรามากๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีชื่อแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อมันเผื่อไว้จริงไหมคะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะมองเซียก็เลยทำการบ้านคิดไปคิดมาอยู่นานนะคะจนวันหนึ่งนะคะมองเซียท่านมีนัดอยู่กับ เพื่อนสนิท muse ของแบรนด์เลยคือคุณมิซานะคะ แล้วก็นั่งคุยนั่งเมากันอยู่ตามภาษาผู้หญิงเนาะตามภาษาผู้หญิง ค่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะคุณผู้ชม แล้วน้องสาวของมองเซียเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วคุณมิซ่าเนี่ยเขาก็ทักไปว่าเฮ้ยนั่นไง Miss Dior มาแล้วมองเซียก็คือแบบ หันควับอย่างนี้นะแล้วก็ น้ำหอมกลิ่นแรกของฉันเนี่ยของแบรนด์ฉันเนี่ยชื่อว่า Miss Dior เลยมันเป็นการตีความเป็น ชื่อที่เหมือนง่ายนะคุณผู้ชมแต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากแล้วมันก็ตอบโจทย์มากๆกลิ่นน่ะมันถูกตั้งโจทย์มาแต่แรกใช่ไหมคุณผู้ชมว่าเป็นความรักแต่มันต้องเป็นความรักของผู้ชายผู้หญิงเป็นกลิ่นที่แสดงถึงความเป็นผู้หญิงอย่างเดียวล่ะคุณผู้ชมจริงไหม ดังนั้นนะคะชื่อน้ำหอม Miss Dior เนี่ยหรือแม้กระทั่งน้ำหอม Miss Dior เลยเนี่ยโดยเฉพาะรุ่น original นะคะก็คือเหมือนตัวแทนเป็นสารบ่งบอกนะคะว่ามองเซียคริสเตียนดิออร์เนี่ยท่านรักน้องสาวของท่านมากขนาดไหนนะคะถึงได้ dedicate น้ำหอมกลิ่นนี้ ขึ้นมาให้น้องสาวของท่านนะคะแม้ว่าท่านอาจจะลาลับโลกไปแล้วแต่เราก็ยังได้รับรู้ถึงความรักที่ท่านมีต่อน้องสาวซึ่งมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ มากๆนะคุณผู้ชมและเนี่ยเพชรมองว่าการที่พอน้ำหอม Miss Dior อ่ะเขาเชื่อมกับความรักของน้องสาวปุ๊บความรักที่มองเซียมีต่อน้องสาวปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมมันทำให้เรามองคำว่าน้ำหอมที่มีกลิ่นของความรักแตกต่างกันไปแบบแตกต่างไปเลยอ่ะคุณผู้ชม คือถ้าเกิดเทียบจากรุ่นอื่นๆนะคะ Miss Dior ไม่ว่าจะเป็น Absolutely Blooming Blooming Bouquet รุ่นฮิตโนหรือว่าแม้กระทั่งล่าสุด Rose Roses เนี่ย มันดูเป็นน้ำหอมที่ถูกสร้าง image ขึ้นมาให้ดูมีความรักของหนุ่มสาวทั่วไปเลยอย่างเงี้ย ที่แม่มีทุกข์มีสุขมีความแรกแย้มีความเบิกบานอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราย้อนกลับไปที่ตัว original คุณผู้ชม มันคือความรักที่แบบ pure อะ ความรักที่ยิ่งใหญ่ลึกซึ้ง แล้วแปลว่าเนี่ยพอ เบสไปอ่านเรื่องทุกอย่างมาปุ๊บอะแล้วพอมาฉีดตัวเนี้ย เรารู้สึกว่า ซื้อเลย ซื้อแบบซื้อจริงๆนะคะคุณผู้ชม ซื้อทั้งไอเดีย ซื้อทั้งความคิด ซื้อทั้งกลิ่น ซื้อทั้งแพ็กเกจซื้อทุกอย่าง เพราะมันคือ มัน perfect กว่านี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชม สไตล์กลิ่นของตัว Miss Dior Eau de Toilette Original ตัวนี้นะคะคุณผู้ชม เขาเรียกว่ามันเป็นกลิ่น Sea Fleur Sea Fleur ก็น่าจะคล้ายๆกับ Fresh แล้วก็มันจะเป็นกลิ่น green นะคะ แต่เขาก็จะบวกความ floral เข้ามาในกลิ่นนี้เนาะ มันก็จะเป็นกลิ่นที่ให้ความสดใสนะคะคุณผู้ชม green green อะเวลาเราพูดคำว่า green อะเขียวคุณผู้ชม เขียวนี่ไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นนะคะ เขียวก็คือแบบทุ่งไม้ใบหญ้า อยู่ท่ามกลางป่าสนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมกลิ่นแบบสไตล์นั้นอะที่ดมแล้วมันรู้สึกแบบ <sighs> คุณผู้ชมเข้าใจไหม คือเบสอะนึกไม่ออก เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดให้เบสเทียบเบสรู้สึกว่าคำว่ากลิ่น green อะมันคือกลิ่นเหมือนแบบ เวลาฝนตกลงมาหนักๆอะคุณผู้ชมแล้วแบบเราได้กลิ่นต้นไม้อะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นกลิ่นที่เก๋นะคะ โดยใน โน้ตนะคะ3โน้ตของกลิ่นนี้นะคะ ที่คุณฟรองซัวเดมาร์ชีเนี่ยเขาหยิบออกมาจาก โน้ตต่างๆของ Miss Dior Original ที่แบบ Original จริงๆอ่ะคุณผู้ชม เพื่อเอามาใส่ในตัวนี้นะคะ ตัวอันแรกนะคะ Top Note นะคะก็จะคือตัว galbanum นะคะ galbanum ก็คือเป็นยางของไม้ยี่หร่าอะไรเงี้ยคุณผู้ชม ซึ่งมันมีในน้ำหอม Gris Dior นะคะ ตัวแรกที่เราเคยรีวิวไป ตัว galbanum เนี่ยเบสมองว่ามันไม่ได้ให้แค่ความ green ที่เป็นสดใส มันจะมีความ spice เล็กๆ ความแบบ ไม่ได้ spice แบบเครื่องเทศจ๋าขนาด pepper อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันเป็น spice แบบอ่อนๆ ผสมกับความยางไม้ มีความเซ็กซี่เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก่อน ที่จะหมดกลิ่น galbanum ไปนะคะ มันก็จะตามมาด้วยกลิ่น jasmine sambac นะคะ jasmine sambac ก็อยู่ใน middle note นะคะ ซึ่ง jasmine sambac ก็คือดอกมะลินะคะ คุณผู้ชม ดอกมะลิที่แบบ Dior รักมาก มีอยู่ใน น้ำหอมแทบจะทุกตัวของ Dior นะคะ J'adore อย่างเงี้ยที่เรารักที่เราคุ้นเคยกัน ก็คือ jasmine sambac นะคะแม่มองว่าพอเขาใส่ตัว jasmine sambac เข้ามาในกลิ่นนี้เนี่ย มันให้ความ floral ขึ้นมาแบบสูงมากนะคะคุณผู้ชมมันเป็นความ green ที่แบบมันไม่ได้มีแค่ ใบหญ้าแล้วอะมันมีดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานที่ผลิดอกอะคุณผู้ชม และนี่คือแบบเก๋อะ จนมาถึงตัว Base note นะคะ ซึ่งจะเป็นกลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็คือตัว Patchouli เนาะตัว Patchouli เนี่ยก็คือพิมเสน พิมเสนเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ให้ความหรูหรา พอเอามาใส่ในน้ำหอมเนี่ยส่วนมากที่จะมาใส่ใน base note เพราะ 1 เพิ่มความหรูหรา 2 เพิ่มความติดผิวค่ะ เพราะว่ากลิ่นของ patchouli เนี่ยพอมันสัมผัสอยู่บนผิวเราอะคุณผู้ชม มันจะกลิ่นผิวเหมือนแบบธรรมชาติอะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยเดินผ่านผู้หญิงคนไหน หรือว่าเคยนั่งคุยกับ ใครสักคนหนึ่งแล้วเราได้กลิ่นผิวเขาปะคือมันอาจจะเป็นน้ำหอมก็ได้นะคุณผู้ชมแต่แบบมันเป็นกลิ่นที่มันดมแล้วมันความรู้สึกธรรมชาติคุณผู้ชมแต่แบบอุ้ยกลิ่นผิวคนนี้สวยจังเอ๊ะฟีโรโมนหรือเปล่าอุ้ยเธอมาพ่นฟีโรโมนใส่ฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะคะมันคือกลิ่นกายนะคะกลิ่นผิวของคนที่แบบดูมีเสน่ห์ดูผิวหอมคุณผู้ชมว่างั้นเอาง่ายๆเลยนะคะผิวหอมที่แบบน่าดมอ่ะคือตัว patchouli เนี่ยเบนมองว่าถ้าเกิดมัน มาใน base สุดท้ายอย่างเงี้ยแล้วมาโดดๆแบบตัวนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมันคือการสร้างขึ้นมาเพื่อแบบ purpose ของความเซ็กซี่อ่ะคุณผู้ชมอันนี้เราแบบเฮ้ยพูดได้ปะเนี่ยแต่มันคือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมเพราะมันไม่ใช่กลิ่นที่ฟุ้งนะคะมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะยังคงมีความฟุ้งกระจาย follow หรือว่ามีความ ดึงดูดจ๋าๆอยู่อย่างเงี้ยมันคือกลิ่นที่เราต้องดมแบบเอาจมูกอะคุณผู้ชมสัมผัสอะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมที่เบสไปดมกลิ่นนี้นะคะที่บูติกนะเบสยอมรับตรงๆเบสรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ล้าสมัยมาก พูดตามตรงเลยพูดตามตรงแบบไม่โกหกเลย เราแบบดมแล้วว่าอุ๊ยกลิ่นไม่ทันสมัยจังวะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราไปบูติกบ่อยๆอย่างเงี้ยทุกครั้งที่ช่วงนั้นนะคุณผู้ชมทุกครั้งที่ไปบูติกอะเบสคือดมไปดมกลิ่นนี้ตลอดเลยนะเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าถึงแม้เรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ล้าสมัยอะ แต่มันมีอะไรบางอย่างในกลิ่นเนี้ย ที่มันทำให้เราอยากดมกลิ่นนี้อีกมันคล้ายๆกับ Gris Dior มาคุณผู้ชมคำพูดมันดูคล้ายๆกันไหม แต่มันคือความรู้สึกนั้นเลยคุณผู้ชมเพราะเขามีส่วนผสมที่แชร์ร่วมกันมีกลิ่นที่มันดึงใจเราเอาไว้อะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเคยไหมคะดมน้ำหอมกลิ่นหนึ่งแล้วแบบ กลิ่นมันคาใจอะมันคาใจจนอยากจะดมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เบสตัด เขาเรียกทำให้เบสตัดสินใจที่จะซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะคะ ขวดนี้นะคะเบสซื้อมาไล่เลี่ยกับ Gris Dior เนอะยอมรับตามตรงว่าตอนแรกดมครั้งแรกเนี่ย ชอบ Gris Dior มากกว่า ก็เลยซื้อ Gris Dior มาก่อนนะคะ แต่พอเรามาดมกลิ่นนี้บ่อยๆนะคะแล้วก็ตัดสินใจซื้อกลิ่นนี้ตามมาโนะห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลายเป็นว่าทุกวันนี้คุณผู้ชม Gris Dior คืออยู่บนหิ้งอะ เราแบบตั้งเฉยๆอะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า Gris Dior มีความทันสมัยมีความร่วมสมัยกว่าแต่ตัวเนี้ยไปมองว่ามันมีกลิ่นที่แบบ มัน มันตลอดกาลแล้วคุณผู้ชมมัน timeless แล้วอะมันเหนือกาลเวลาแล้วอะฉีดเมื่อไหร่ก็ได้อะฉีด วันอยู่บ้านวันไปข้างนอกไปทำงานมีนัดประชุมกับผู้ใหญ่ไปงาน มงคลงานไม่มงคลงานไหนอะไรยังไงก็ได้กลิ่นนี้คือแบบ เบสมองว่ากลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ ทำให้เบสชอบมากๆคือไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนอะค่ะคุณผู้ชมฉีดกลิ่นเนี้ยแล้วเข้าหมดเลยคือมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบอุ้ยแต่งหน้าจัดเต็มใส่ชุดจัดเต็มแล้วค่อยมาฉีดกลิ่นนี้ไม่ใช่ค่ะกลิ่นนี้คือเหมือนกลิ่นที่แบบ มันเป็นกลิ่นผิวของเราจริงๆคุณผู้ชมทุกวันเนี้ยใช่ไหมคุณผู้ชมไปฉีดกลิ่นเนี้ยนอนนะแล้ว ตื่นมาเรารู้สึกว่าแบบ ผิวเราหอมไปแล้วอะปกติตื่นมาคุณผู้ชมเคยเป็นป้าเวลาดมผิวแล้วอุ๊ยอยากดมแล้วผิวหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอฉีดอันนี้ไปฉีดแบบฟื้นสองฟื้นนะคุณผู้ชมพอตื่นมารู้สึกแบบผิวเราหอมไปเลยอะแล้วแบบพอเราตื่นเปิดผ้าห่มมาปุ๊บอย่างเงี้ยกลิ่นมันยังฟุ้งตีอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็ต้องพูดถึงว่า ความคงทนเขาอะใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม เรามาสรุปกันถึงกลิ่นนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชม Miss Dior Eau de Toilette Original นะคะกลิ่นนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น EDT นะคะ Eau de Toilette นะคะแต่ไม่มองว่าความคงทนของเขาเนี่ยคงทนมากมากแบบ มากจนเกือบจะเท่า Eau de Parfum แล้วอะ ถ้าเกิดอันเนี้ยพูดอะคุณผู้ชมอย่าหาว่าเวอร์นะจริงๆ Eau de Parfum บางตัวที่เบสใช้ไม่บอกรุ่นไม่บอกแบรนด์ แต่มันติดทนไม่เท่านี้ ทำให้รู้สึกว่าพออันเนี้ยมาเป็น Eau de Toilette ปุ๊บ แล้วความติดทนได้ขนาดนี้นี่คือคุ้มแล้วนะคุณผู้ชมเพราะเราซื้อในราคา Eau de Toilette เราไม่ได้ซื้อในราคา Eau de Parfum นะคะขวดนี้ก็คือราคา Eau de Toilette ตามมาตรฐานของ Dior Note ที่ 100 ml 5,100 บาทใครมีส่วนลดอะไรก็ใช้ ไปนะคะมันจะได้ถูกลงเนาะเหมือนเบสนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเบสมองว่า ความฟุ้งความกระจายตัวไม่ดีค่ะพูดตรงๆว่าไม่ได้ดีไม่ได้ฟุ้งไม่ได้โอ้โหฉีดแล้วเป็นออร่าจ๋าเหมือนดอกไม้ที่แบบบานแบบฟึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมไม่ใช่ค่ะอันนี้คือกลิ่นที่จะอบอวลอยู่กับผิวอยู่แบบไม่ปวดหัวด้วยนะคุณผู้ชมอยู่แบบอยู่กับกายเราอะแต่เบสมั่นใจมากนะคะว่าถ้าเกิดมีคนเดินเข้ามาคุยกับเราหรือแม้กระทั่งเราเดินผ่าน หรือว่า เรานั่งคุยกับใคร อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้กลิ่นนี้เพราะว่านี่คือเรื่องจริงค่ะ ถ้าเกิดถามแบบว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าไหมเบสจะแยกเป็น2 part นะคะคุณผู้ชม part แรกความคุ้มค่าในเรื่องของปริมาณเมื่อเทียบหารกับราคาแล้วแล้วก็ความสะดวกในการใช้งาน1คือคุ้มค่าในด้านนี้ค่ะเพราะอย่างที่เบสบอกว่ามันใช้งานง่ายมันใช้งานได้ทุกสถานการณ์ใช้งานได้ทุกรูปแบบ2เราซื้อมาในราคา Eau de Toilette ซึ่งไม่ได้แพงนะคะคุณผู้ชม 5,100 หารไปนะคะหาร100ถ้าเกิดมีส่วนลดก็หารราคาจากส่วนลดนะคะแล้วก็เฉลี่ยดูว่า1วันเนี่ย เราใช้ประมาณเท่าไหร่กี่บาทนะคะอันนี้เบสได้มาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเดือนหนึ่งที่ฉีดเยอะมากนะคะนี่ก็ลดน่าจะลดไปประมาณ 10-15% เองอะไรเงี้ยก็คิดว่าขวดเนี้ยน่าจะยังอยู่กับเบสไปได้ตามมาตรฐานของ 100 ml นะคะก็คือประมาณ4เดือนเนาะ 4-5 เดือนคุณผู้ชมอาจจะถามทำไมน้อยจังน้ำหอมคุณผู้ชม ฉีดทีอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะเป็นคนฉีดน้ำหอมเยอะนะคุณผู้ชมแล้วเวลาไปชอบกลิ่นไหนเนี่ยไม่ได้ฉีดกลิ่นนั้นแบบทุกวันเลยนะคุณผู้ชมฉีดแบบทุกวันจริงๆนะคะไม่ได้พูดเล่นนะคุณผู้ชม มาอันที่2นะคะคุณผู้ชมคือความคุ้มค่าที่เขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้ด้วยความที่เขาเป็นตัว original เนี่ยคุณผู้ชม และมันเป็น original ที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบันแล้วอะเราไม่สามารถย้อนกลับไปเมื่อปี 1947 ได้แล้วคุณผู้ชมเพื่อไปซื้อกลิ่นนั้นเพื่อไปสะสมเอาไว้อะแล้วเราไม่รู้เลยว่าในอนาคตอะกลิ่นนี้มันจะยังอยู่กับเราไปอีกนานขนาดไหนวันหนึ่งเขาจะ หายไปไหมวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนแพ็กเกจไหมเขาจะ discon ไหมอะไรเงี้ยคุณผู้ชมเราไม่รู้เลยเนาะทำให้อันเนี้ยเบนมองว่าถ้าเกิดแม้กระทั่งซื้อมาเก็บสะสมมาคุณผู้ชมไม่ต้องฉีดก็ได้นะซื้อมาใส่ตู้โชว์อ่ะ มันก็คุ้มแล้วคุณผู้ชม มันเหมือนเราซื้อในสิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้มาแล้วอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดแบบให้เบสเทียบนะมันคือ art นะคะเพราะว่าขวดเขารักษาความ original ไว้สูงมากนะคะอย่างที่เบสบอกไป คิดยังไงก็คุ้มคุณผู้ชม ปกติอะเวลาเบสรีวิวอะ คือเราก็มีเจตนาหนึ่งอยากจะป้ายยาเนอะแต่มันก็จะมีเจตนาอื่นที่เราต้องการให้คุณผู้ชมรู้จริงๆว่าอ่ะคุณผู้ชมฟังแล้วตัดสินใจเอาคิดเอาว่าควรยังไงดีแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เจตนาคืออยากจะป้ายยาแบบป้ายจริงๆอะ คุณผู้ชมเลยว่าตอนแรกอะตัวเนี้ยเบสกะจะเก็บไว้ว่าเป็น secret ของเบสเลยนะไม่รีวิวจะฉีดคนเดียวไม่บอกใครเลย แต่พอเรานอนคิดไปคิดมาปุ๊บอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ เราเป็น beauty blogger เนอะขออนุญาตนะคะเราเป็น beauty blogger เนอะคุณผู้ชม เราเจออะไรดีเจออะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องบอกต่อคุณผู้ชมเราก็ควรจะบอกต่อ และอันเนี้ยเป็นหนึ่งใน item ที่ขอ mark ไว้ใน list เลยว่าน่าจะอยู่เป็น favorite of all time perfume ของเบสเลยนะคะ เดี๋ยว วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะคะที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปอันนี้เลยเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nisha's Memoir ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเพจ Nisha's Memoir เนาะเพราะเบก้าพูดเลยว่าตอนนี้เพจเราเพิ่งเริ่มสร้างจริงกำลังโตจริงแต่ในอนาคตเบสคิดไว้แล้วนะคะเตรียมของไว้แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เราถึงจุดที่มี top fan ได้เนี่ยเบสจะมีของแจกให้กับ top fan ทุกเดือนเลยค่ะเป็นการขอบคุณยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันในนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากให้เบสรีวิวอะไรต่อไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์น้ำหอมเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวหรือแม้ว่าทั้ง ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามว่าอุ๊ยไปเจออันนี้มาคุณเบสรีวิวหน่อยค่ะบอกเราได้นะคะเพราะว่าเบสพร้อมที่จะเปิดรับความเห็นจากทุกท่านนะคะเบสก็อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็มาบอกมาเล่าให้คุณผู้ชมรู้แล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยกันนะคะวันนี้ลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
And you? What would you do for love?